สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาทำเมนูฟักทองจ้า ตามไปดูกันจ้าว่าเราจะทำเมนูฟักทองอะไร เรามาปอกเปลือกแล้วก็เอาเม็ดออกกันก่อนจ้า เราจะทำเป็นอ่าซุปฟักทอง ซุปฟักทองแล้วก็มีขนมปังเนยกระเทียมด้วยเพื่อนๆ กินกับซุปฟักทองอร่อยฟักทองนี้มันประโยชน์เยอะนะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบกินฟักทอง ต่อต้านอนุมูลอิสระบำรุงสายตาด้วยนะเพื่อนๆ ต่อต้านมะเร็ง เบาหวานได้ด้วย ใครที่กินฟักทองได้นี้ ดีต่อสุขภาพเลยเพื่อนๆและสำหรับใครที่ชอบกินนะลูกอ่อนๆก็ได้ก็ได้นะเพื่อนๆ เออกินลูกอ่อนๆก็ได้ เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกอะนะประโยชน์เยอะฟักทองแต่เราก็ต้องกินให้มันพอดีพอควรเนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าดีต่อสุขภาพเกินมันบางทีมันก็มีโทษเหมือนกันเนาะ เราก็กินแค่พอดีเนาะ พอดีพอควรให้ถูกโภชนาการพอเราหั่นฟักทองเป็นบางๆพอได้ที่แล้วเนาะ เราก็มาเตรียมส่วนผสมกันเพื่อนๆ ก็จะมีน้ำมันเนาะ วิปครีม เกลือ แล้วก็หัวหอมหั่นซอยมาเนาะ แล้วก็มีน้ำซุปด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆนะเพื่อน ใส่น้ำมันลงไปเลย พอกระทะมันร้อนก็ใส่น้ำมันลงไป แล้วเราก็เอาหอมที่เราซอยไว้อะเนาะเพื่อนเอามาผัด ผัดให้มันใสเลยนะเพื่อนๆ ที่มันใสคือมันสุกนะ ผัดให้มันสุก ผัดให้มันสุกไปสักพักหนึ่ง แล้วเราค่อยใส่ฟักทองนะเพื่อนๆ แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันก่อนเพื่อนๆ ผัดให้ฟักทองให้หัวหอมให้น้ำมันมันเข้ากัน ทีนี้เราก็ใส่น้ำซุปราดเข้าไปเลยเพื่อนๆ ใส่เกลือลงไป วิปครีมนี้เราเอาไว้ราดตอนทำเสร็จแล้วนะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็เคี่ยวไว้สักพักหนึ่งเพื่อนๆ เคี่ยวให้ฟักทองมันนิ่มนะเพื่อนๆ ไม่ต้องให้น้ำแห้งนะเพื่อนๆ เช็คดูว่าเออให้ฟักทองมันมันนิ่มอะเนาะ ให้มันสุกแล้วอะ แล้วเราก็ปิดไฟ เราก็เช็คดูถ้าว่ามันมันนิ่มแล้ว แล้วก็พอเพื่อนๆ ให้มีให้มีน้ำคลุกคลิกอยู่นะเพื่อนๆ เพราะเวลาเราปั่นมันจะได้ไม่เหนียวเพื่อนๆ มันจะได้ปั่นง่ายเว้ยถ้าถ้ามันมีน้ำซุปอยู่เนาะ เพราะฟักทองเวลาปั่นแล้วมันจะเหนียวใช่ปะเพื่อนๆ มันปั่นยาก ให้มันมีน้ำคลุกคลิกหน่อยๆ มันจะได้ปั่นง่ายๆ อ่าพอเปื่อยได้ที่แล้วเราก็พักให้มันเย็นสักแป๊บหนึ่งเพื่อนๆ ให้มันอุ่นๆนะเนาะ เราค่อยเอามาปั่น นะเราต้องมีน้ำแบบคลุกคลิกด้วยนะเพื่อนๆ เราจะได้เอามาปั่นง่ายๆ พอตั้งไว้สักพักให้มันอุ่นเนาะ แล้วเราก็เอามาปั่นเพื่อนๆ นี่ขนาดมีน้ำคลุกคลิกอยู่นะเพื่อนๆ มันยังเหนียวขนาดนี้เลยเสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆ น่ากินไหม ทีนี้เราก็เอามาใส่ราดวิปครีมเพื่อนๆ ใส่ราดหน้าไปเลย แล้วแต่ชอบเลยเพื่อนๆ ชอบเยอะก็ใส่เยอะไป มันอร่อย เสร็จแล้วจ้าซุปฟักทองปั่น กินกับขนมปังกระเทียม เนยกระเทียมเพื่อนๆ น่ากินไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปกินกันจ้า
อืม สู้
หวานมันฟักทองเพื่อนๆ อร่อย ใส่เกลือวิปครีมเข้าไปก็ อืม อร่อยเข้มข้นดี
อืมอ๋ออร่อย
กินกับขนมปังเนยกระเทียมกันจ้ามาจ้าเพื่อนๆ มากินด้วยกันจ้า
How did you prepare the garlic bread today?
นะ
How did you prepare the garlic bread today?
This?
Mm.
Yeah, same.
Huh.
Yeah. Curly. Better. Better.
Butter?
Better, yeah.
Microwave?
No, on a pan.
Mm.
Yeah. Today on a pan.
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ
นะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า จุ๊บๆทุกคน
Oh my gosh.
<laughs> อร่อยมากเพื่อนๆ นะ